พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น เพลงผีโรงเย็นเช่นเคยนะครับ แต่ท่อนนี้จะเป็นท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือท่อนที่หกเนาะ ท่อนหกนะครับ ท่อนนี้ก็จะเป็นการซ้ำนะครับก็เรียกว่าการซ้ำท่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะ จบเพลงนะครับ ท่อนซ้ำเวลาเราเล่นนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์จากการที่เราฝึกจากท่อน A ท่อน B ท่อน C มาแล้วนะครับ พอเราฝึกมาจนถึงนะครับท่อนนี้มันก็คือเอาท่อน A ท่อน B หรือท่อน C นะครับมาเริ่มเป็นการเล่นเพื่อส่งท้ายการจบเพลงนั่นเองนะครับอ่ะครูตั๋วจะมา ลองให้ฟังสักอ่าเพลงนะครับ สักรอบนะครับ หลงรักสาวสักคนเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาไม่สนใจ อ่า โน้ตคงจะผ่านตาอยู่แล้วแหละเนาะ ผีโรงเย็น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  อ่าทีนี้เราก็ตามเลยนะครับตามโน้ตเลยนะครับ ปึ๊บ <coughs> อ่าถ้าใครแกะ ท่อนนี้เป็นท่อนแรกนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูใหม่ๆ ได้ย้อนกลับไปนะครับ ดูท่อนแรกก่อนเนาะท่อน intro นะครับท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่แล้วก็ท่อนห้านะครับจนถึงท่อนนี้คือท่อนที่หกนะครับอ่ะอันแรกคือ ดี เซเว่น นะครับ นะครับ อันนี้ชินอยู่แล้วเนาะเรฟาลา ฟา sharp ตัวนี้นะครับ หลงรักสาวสักคนตัวนี้ก็เป็นคอร์ด G ใช้ position เดิมตำแหน่งเดิมเลยนะครับ G มีสายเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้นะ G มีสายเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไป A นะครับ เหมือนเดิมครับ A ก็ลา <coughs> โดมีโดลาโดนะครับ เห็นไหมครับ สายเปล่าจะเล่นง่ายนะครับ สายเปล่าจะเล่นง่าย ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับสามห้องนะครับ ไล่มาจาก ดี เซเว่น G A เขาไม่สนใจ นะครับ ต่อไปข้างล่างเขาไม่สนใจเราก็จะมาตกห้องนี้ครับ ตัวขออนุญาตกระดึบโน้ตขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ กระดึบโน้ตขึ้นไป อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาไม่สนใจเราก็คือคอร์ด D นั่นเองนะครับ D กับ F sharp ฝึกมาเยอะแล้วเนาะ มีทุกท่อนเลย D กับ A sharp นะครับ F sharp นะครับ ก็คือ D แล้วก็เลลาแล้ว F sharp สายสี่ครับ นะครับ ฝึกกลับไปกลับมาก็ได้นะครับ คนไหนยังไม่คล่อง ต่อไปลง B minor B minor อย่าลืมนะฟอร์มนี้เลย ต่อไปชีวิตจำต้องเศร้านะครับชีวิตจำต้องเศร้า E ตัวนี้สายไหนครับสายสี่เนาะ นะครับ E สายสี่นะครับต่อไปเพราะเราเป็นผีโลงเย็น A ตัวนี้สายเปล่านะครับ A เพราะเราเป็นผีโลงเย็นนะครับ นะครับ อ่า A กับ E ตัวนี้ไม่ยากเนาะต่อไปตรงผีโลงเย็นตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะมันจะสลับไปสลับมานะครับเล่นแค่นี้นะครับเห็นไหมครับ D กับ A หนึ่งรอบ D กับ A สองรอบ D กับ A สามรอบนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย D นะครับสุดท้าย นะครับท่อนนี้จะเป็นท่อนซ้ำหรอกไม่ยากนะครับมันจะซ้ำไปซ้ำมา D เซเว่น อ่าไม่ D กลับมา A นี่เห็นไหมตรงนี้ครับ D สอนอะไรหลายๆรอบลิ้นมันก็พันกันเนาะนะครับ ลิ้นพันกันนะครับอ่า เล ฟาลา เอ มันดี ลา รอบสอง รอบสามรอบสุดท้ายให้ช้าลง อย่างนี้เนาะอ่ารอบหนึ่งคือห้องนี้นะครับรอบหนึ่งอันนี้รอบสองรอบ สามสุดท้ายอันนี้คือสี่คือจบนะ ห้องรอบหนึ่งก่อนนะครับรอบหนึ่ง A รอบสองแล้วนะครับ รอบสาม A รอบสี่ แล้วก็ลง D นะครับ โอเคไหมทีนี้เอาเนื้อร้องเข้าไปนะครับบางคนจำไม่ได้ว่ามันกี่รอบนะครับเพราะเราเป็นผีโลงหนึ่ง ห้องสอง ผีโลงเย็นผีโลงสามผีโลงเย็นผีผีโลงเย็น ลงอย่างนี้เนาะ พอเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจนะครับเราก็ ปึ๊บปึ๊บรีมาสมมติคุณตัวจะเล่นเฉพาะตรงนี้เลยอ่าตรงนี้นะ เข้านะครับ โลงเย็น ผีโลงเย็นผีผีโลงเย็นผีโลงเย็นผีผีโลงเย็น เห็นไหมครับ อ่า ปึ๊บ เราก็มาเล่นพร้อมกันกับจังหวะสักเล็กน้อยนะครับเตรียมตัวเนาะ อ่ามานะครับคือตัวนับเลยมานะครับ เครื่องไขจังหวะมันก็จะไปเรื่อยๆเนาะ เตรียมตัวนะครับ ดี เซเว่น นะห้องนี้นะครับ รักสาวสักคน เกาแรงๆ เขาไม่สนใจ เรา F sharp E minor E minor เล่นสายสี่สายเดียว A ผีโลงเย็นผีโลงเย็นผีโลงเย็นผีผีโลงเย็นช้าๆลง นะครับ ตรงนี้คำว่า reach หรือเดียวตรงนี้นะคือมันจะช้าลงนะครับพอผีโลงเย็นสุดท้ายห้องนี้นะ ผีโลงเย็นผีผีโลงเย็น แบบนี้นะครับ อ่า คงไม่มีปัญหานะถ้าเล่นจาก ท่อนแรกมานะฝึกตั้งแต่ท่อนแรกมาโน้ตตรงนี้เป็นลักษณะมันก็คือการซ้ำเอาท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนห้านั่นแหละมาซ้ำเป็นโน้ตลักษณะที่เขาจะจบเพลงเนาะ โอเคนะครับครูตั๋วก็สอนละเอียดพอสมควรทั้งห้า part นะครับรวม part นี้เป็น part ที่หกนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ตั้งใจฝึกแล้วก็แกะโน้ตไปด้วยนะครับฝึกแกะโน้ตฝึกดูทางคอร์ดแล้วก็ฝึกอ่าน tab ไปด้วยนะครับเป็นการเริ่มต้นในการเล่นกีตาร์ที่ไม่ยากจนเกินไปสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ สำหรับมือใหม่ก็หัดอ่านโน้ตแล้วก็สามารถวิเคราะห์คอร์ดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ทางคอร์ดเพื่อเอาไปเล่นกับเพลงอื่นๆได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูตั๋วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ